สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์ครับผมวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับผม หลังจากวันที่ผิดหวยครับผมเพิ่งผิดหวยไปหมาดๆครับผมอันนี้ก็วันนี้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ย ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม อย่างชุดนี้ก็คุณพี่ก็ได้สั่งชุดปั๊มบาดาลมาแล้วหนึ่งชุด แล้วก็ รู้สึกว่าโอเคกับการใช้บริการก็สั่งชุดใช้ไฟภายในครัวเรือนเนี่ยเปิดไฟโทรทัศน์พัดลมอีกหนึ่งชุดอ่า คราวนี้มาพอดี แผงโซลาร์เซลล์ไม่ชาร์จเอาทางทีมงานของผมก็ได้วิ่งมาแก้ไขให้เลยครับผม ครับผมตัวนี้ก็คุณพี่ก็ได้ติดเป็นชุดที่สองของจากทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์ครับผมตัวนี้ก็ติดเป็นระบบ off grid เนี่ยคืออไว้เปิดไฟโทรทัศน์พัดลมหุงข้าวหุงน้ำตู้หยอกตู้เย็นหลังเล็กๆอันนี้ก็ใช้แบต Deep Gel เนี่ย สองลูกเนี่ยยี่ห้อมูลเลอร์ครับผม Deep Gel นะครับผม ส่วนอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็น off grid hybrid high volt สามระบบในตัวเดียว อันนี้เกิดผิดพลาดนิดหน่อยพอดีช่างเมานะครับผมวันนั้นช่างเมาแล้ว ไม่ได้ต่อสายแผง ไฟก็เลยไม่ได้ทำการชาร์จครับผมที่แรกที่จริงมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับผมคือช่างเมาครับผมเรื่องของเรื่องคือช่างเอ็มเมาครับผมไม่ได้ต่อสายแผงเข้า เข้าช่อง charger ครับผมเนี่ย ครับผมอย่างชุดนี้ก็สามารถเปิดไฟโทรทัศน์พัดลมครับผมอยู่ได้ทั้งคืนครับผมหลายๆท่านยังสงสัยว่ามันจะเปิดโทรทัศน์พัดลมได้ทั้งคืนไหมช่างครับผมอยู่ได้ทั้งคืนแน่นอนครับผมเนี่ย ไม่มีหมดแบตหุงข้าวซักผ้าได้หมดดูดน้ำได้วงได้โว่ใช้มอเตอร์อ่ะหนึ่งแรงได้สบายครับผมอย่างนี้ที่บ้านแกก็สวยครับผมอันนี้คุณพี่เจ้าของสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พอใจกับการบริการไหมครับผมเล่าเขาหน่อย
พอใจครับ บริการก็โอเคเลยครับ
สุดยอดเนาะ
ครับผม
สั่งปั๊มน้ำผมมาแล้วชุดหนึ่งเนาะ
ครับผม
นานยังสั่งมา
สั่งมาตั้งแต่เดือนเก้าครับเอ้ยเดือนเก้าเดือนเจ็ดนะครับ
เดือน เดือนเจ็ดอันนี้จะปีใหม่แล้วสามเดือนเนาะ
ครับสามสี่เดือนนะ
สั่งชุดประกอบพร้อมส่งมาครับผมน้ำบาดาลเดี๋ยวจะพาไปชมชุดบาดาลอยู่นอกนู้นเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นชุดนอนไร่นอนนาบ้านสวยด้วยครับเนี่ย เดินระบบไฟฟ้าไว้เต็มสเปคเลยครับผมนะ อันนี้อย่างหม้อหุงกงหม้อข้าวหม้อข้าวครับผม ขามเลยนะ ชุดนี้ก็ใช้ได้นะครับผมเนี่ย เนี่ยหม้อข้าวก็ใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นชุดอ่าประกอบพร้อมส่งซึ่งอ่าทางคุณพี่แกได้สั่งมาจากผมเนาะพี่เนาะ
ครับผม
สั่งตัวกี่วัตต์มา
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ใช้ดีไหม
ใช้ดีมากน้ำไหลทั้งวันเลย
ไหลทั้งวันเนาะ
ถึงห้าโมงเย็นน้ำยังไหลอยู่เลยครับ
ห้าห้าโมงเย็นน้ำยังไหลครับผมฟังเอาครับผมเนี่ยก็คืออุปกรณ์เราได้น้ำเราไหลดีแน่นอนครับผมน้ำเราได้น้ำเรามีอุปกรณ์ดี ไปได้สวยแน่นอนครับผมนี้อันนี้คุณพี่ทำโครงโครงสร้างเองเนาะ
ทำเองครับ
อันนี้ก็สั่งเป็นชุดประกอบพร้อมส่งมาจากผมเนี่ยปั๊มเจ็ดร้อยสิบบาทท่อออกสองนิ้ว เดี๋ยวพาชมหน่อยพาชมอันนี้บ่อบาดาลนี่เจาะไว้หน้าสี่ลึกกี่เมตรเนี่ยพี่
สี่ลึกสี่สิบเมตรครับ
ลึกสี่สิบเมตรเอานี้ขึ้นมาท่อสองนิ้วเลย อันนี้เนี่ยครับสั่งมาจากผมก็อำนาจโซล่าเซลล์ป้ายเขียนแบบนี้ อันนี้กล่อง control ตัวนี้เป็นของโจได ถ้าของโจไดนี่พี่แกน่าจะสั่งผมมาได้หลายวันครับแล้วถ้าเป็นยี่ห้อโจได ครับผมเพราะว่าปั๊มรุ่นใหม่ผมจะจำหน่ายเป็นของแฮนโดโล อันนี้ครับผมอ่าคุณพี่ฝากบอกชื่อบอกหมู่บ้านเขาหน่อย
ที่นี่หมู่บ้านทุ่งรามครับตำบลผักใหม่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับผม
ฝากถึงอ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนไหมที่อยากจะสั่งซื้อเป็นชุดประกอบพร้อมส่งอ่าอยากสั่งซื้อปั๊มน้ำโซล่าเซลล์วัฒนะ
ครับ
วิธีการสั่งซื้อหรือว่าจะเรียกช่างเรียกแบบไหนลองลองเล่าเขาหน่อย
ก็ <coughs> ผมก็เป็น เอฟ ซี ของอำนาจมา เกือบสองปีครับ
แบบสองปีเนาะ
แฟนคลับนะครับผม
แฟนคลับผม
แล้วก็ ศึกษาพวก ใช้ปั๊มน้ำครับแล้วแต่คนชอบนะครับเพราะทุกวันนี้มันมีรูปแบบการซื้อขายเยอะนะครับ
เยอะเนาะถูกๆก็มีเนาะ
ครับถูกถูกถูกกว่านี้ก็มีครับ
ถูกกว่านี้ก็มีครับผมถูกจนแทบไม่เหลือกำไรแล้วครับผม ถูกจนไม่รู้ว่าเวลามีปัญหาจะได้วิ่งมาแบบนี้ไหมอย่างทำกับผมเนี่ยมาแน่นอนนะพี่เนาะ
ครับ
มาสองรอบสามรอบสี่รอบก็มาครับผม
มาสามรอบสี่รอบแล้ว
มาสามรอบสี่รอบพอดีให้ลูกน้องมาทำแล้วลูกน้องปรากฏว่าลูกน้องทำไม่เป็นเนาะ
ครับผม
วันนี้เลยผมต้องมาเองก็ปรากฏว่าสำเร็จ เรื่องของเรื่องคือลูกน้องลืมต่อสายเพลง
ครับผม
<laughs> ลูกน้องเมาอ่ะขอบคุณพี่มากครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณภายอ้อมบ้านครับน่าอยู่แล้วผมสร้างไว้กลางทุ่งอ่าท้องไร่ท้องนาลมเย็นเลยครับผมนี่ อย่างหลายๆคนอ่ะแล้วชุดใช้ไฟใช้กี่แผงช่างชุดใช้ไฟภายในบ้านใช้สองแผ่นนะครับผมแผ่นจะอยู่บนหลังคาโน่น อันนี้พอดีขึ้นไปถ่ายไม่ได้มันสูงครับผมชุดปั๊มน้ำเนี่ยสามแผงอ่า อันนี้แกก็จะดูดน้ำขึ้นแท้งโน้น รถข้าวรถของแกฝั่งโน้นครับปล่อยลงนาฝั่งนี้อันนี้นาเขาลงมาอันนี้ ปล่อยลงข้าวรถข้าวรถสวนครับผมอันนี้ก็ฝากไปถึง เอฟ ซี ทุกคนที่อยากจะสั่งเป็นชุดประกอบพร้อมส่งนะครับผม ชุดประกอบพร้อมส่งหรือว่าจะให้ของทีมงานของผมอำนาจโซล่าเซลล์ไปติดตั้งให้ก็ ข้อแม้มีไม่เยอะครับผมก็คือชุดประกอบพร้อมส่งก็คือจะมีตอนนี้มีอ่ามีโปรโมชั่นก็คือติดตั้งฟรีส่งฟรี ช่วยติดตั้งฟรีนะครับผมแต่ว่า บางคนถามว่าลดราคาลงได้ไหมช่างลดไม่ได้ครับผม ต่ำกว่านี้ก็ไปไม่รอดนะครับผมช่าง เวลามันเสียมันหายไปไม่รอดนะครับผมเอากำไรชุดหนึ่งสองสามพันนี่อยู่ไม่ได้นะครับผมอ่ะสำหรับทีมงานผมรับประกันเลยว่า อ่าถ้าคนไหนอยากได้ของถูกก็ลองอ่าแวะดูซื้อตรงอื่นก่อนเนาะ อ่าถ้าอยากได้การบริการที่จริงใจรับประกันสินค้าที่แน่นอนไม่ปิดร้านหนีแน่นอนครับผมแน่นอนก็ติดต่ออำนาจโซลาร์เซลล์ เพราะว่าบางคนอ่าโทรมาต่อผมราคาเท่านี้ได้ไหมช่างคนนู้นขายเท่านู้นเท่านี้อ่าผมบอกไปเลยนะครับผมกำไร สองพัน สามพัน ต่อชุด ผมไม่เอาครับผมเพราะว่าเวลามันเสียทีผมมาก็ขาดทุนแล้วครับผมคือ มันจะไม่มั่นคงเนาะอย่างผมเนี่ยรับประกันสองปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมเพราะว่ามันซ่อมไม่เป็นครับผมให้ผมเหลือกำไรกำไรบ้างผมก็มีค่าน้ำมันเนี่ยแบบเนี้ยวิ่งมาหาท่านแต่ถ้ามีกำไรอยู่ชุดหนึ่งสองพันสามพันนะผมวิ่งมาหาท่านก็หมดแล้วครับผมเสียทีก็ ผมก็จนแล้วครับผมไปไม่รอดครับผมอ่ะอย่างคลิปนี้ก็ สำหรับคนไหนอยากสั่งมาเป็นชุดก็เนี่ยอย่างพี่แกบอกว่าศึกษาดีๆนะพี่เนาะ
ครับผม
เวลามันมีปัญหาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน
ครับ
เนี่ยโทรไปช่างมาโทรไปช่างมาครับผมไม่ต้องกลัวครับผม อย่างคลิปนี้สวัสดีครับผม